ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
ตูมตามตูมตาม เจอเธอแล้วใจเต้นตูมตาม
สวยมาก สวยมาก เห็นเธอแล้วฉันอยากจะไปกินน้ำ
งึมงำงึมงำพูดอะไรไม่เป็นแค่งึมงำ
เตะโน่นเตะนี่ เจอเธอแล้วทำไมต้องซุ่มซ่าม
ใจเย็นใจเย็น มีฟอร์มนิดนึงเดี๋ยวโดนโห
คนสวยมาแล้ว
สวัสดีครับ
ต้องเตรียมเล่นกล้าม
วันนี้มาพบกับพวกเราในรายการ
I YA! CHEF JUNIOR
วันนี้นะคะพวกเรามาอยู่ที่เพชรบุรี
ค่ะ
มาหาไกด์ที่ร้าน
ชิมดู
แล้วไกด์เราอยู่ไหนคะเนี่ย
อ้าว
เราไปไหนแล้วครับ นัดไปไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
แล้วเขาไกด์ไปไหนแล้วล่ะ หายไปไหนแล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยว
เราไปหาตามหาดีกว่า
เราไปตามหากัน
เราต้องฝึกตั้งแต่เด็กๆไป
ค่ะเห็นคนหนวดยาวๆที่ชอบถือดาบไหมคะ
แล้วก็ใส่แว่นนะคะ
ใส่แว่น
ใช่ค่ะ แว่นดำ
คล้ายๆคนโบราณนะครับ
ใช่
เป็นไกด์ครับเป็นไกด์เป็นไกด์
ใช่
เป็นไกด์อยู่ในครัวค่ะ
เสร็จยัง
อยู่ตรงไหนคนไหนครับ
ที่ล้างจานค่ะ
จะเอ๊ะ
ลุงครับ
ไม่ต้องสะกิดไม่ต้องสะกิดอันนี้
ลุงครับ
โอ้โหตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย
มาทำอะไรในนี้คะเนี่ย
ฮะ
มาทำอะไรครับ
ก็ล้างจานอยู่อะอาชีพล้างจาน
อ๋อเหรอ
โอ้ยแล้วนี่ตายเลยแล้วมารู้อาชีพลุงลุงอุตส่าห์บอกเป็นไกด์นำเที่ยว
หรือว่าก็ข้าวเราไม่จ่ายเงิน
ใช่ไหมครับ
ดูถูกลุงเลยเนี่ย ดูถูกลุงมากเลยเนี่ย
ก็เพราะดูถูกไงไม่เคยดูผิด
ใช่
แล้วมีหลักฐานด้วยนะคะเศษอาหารในสิเลย
อ๋อเหรอโอ้โหตายแล้วมุมมามแล้วจะมาไหมกันเนี่ย
ก็มาหาลุงไงครับ ลุงเป็นไกด์ให้พวกผมไม่ใช่เหรอครับ
คือลูกสาวลุงเนี่ยจะไปพาไปแทนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ลุงเนี่ยนะครับ
เพราะว่าน้องเขายังเด็กไงเขาว่าต้องให้ผู้ใหญ่
ครับต้องให้ผู้ใหญ่ต้องให้ผู้ใหญ่
เหรอ
ครับผม
นี่เป็นแม่ครัวที่นี่นะ
หรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แต่ไปซื้อของใช่ไหม
ขอเป็นผู้ใหญ่
อ้าวอย่างนั้นมากันยังไงอ่ะ
ก็นั่ง
รถมาค่ะ
ขึ้นรถมา
พอขึ้นรถมาก็มาอยู่ที่นี่แล้วก็
ลุงยังไม่มีรถเลยอ่ะลุงว่าจะออกป้ายแดงใหม่เดี๋ยวเดือนหน้าจะออก
ขึ้นรถพวกเราก็ได้นี่
ขึ้นรถพวกเราก็ได้ค่ะ
มารถอะไรกันน่ะ
รถตู้ครับ
รถตู้โอ้ดีมากเลยนี่ก็เป็นรถตู้เหมือนกันแต่ตู้เย็น
มันตู้คนละอย่างคนละตู้กันครับคนละตู้กัน
เอาละวันนี้จะไปซื้ออะไรกัน เรื่องของ
พวกผักอาหารทะเล
อาหารทะเล
ใช่
โอ้โหลุงนี่ถนัดมากเรื่องทะเลทะเลเนี่ยทะเลทะเล
ต้องรำใช่ไหมคะ
ต้องรำต้องรำ
เอาละไม่เสียเวลาอย่างนั้นหนูเดี๋ยวพ่อไปธุระก่อนนะลูกนะอย่างนั้นดูแลในครัวเรียบร้อยนะ
เหมือน
เดี๋ยวพาน้องพี่ๆเข้าไปก่อน
พี่รู้สึกนะคะ เหมือนน้องเขารู้สึกว่าไม่อยากมีพ่อเลย
ทำไมผิวดำไงล่ะฮะ
โอ้โห
ไปกันเลยไหม
ไป
จะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวตลาดจะวายซะก่อน
ครับ
ไปเดินหน้า
ไปเลยไปเลย
ไป
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร 02 801 3211 ถึง 14 ไป
ชัยภูมิ ที่สุดของแผ่นดิน
ชมความงามสะพรั่งของทุ่งดอกกระเจียวสีขาวและชมพู
พลาดไม่ได้จุดชมวิวถ่ายภาพที่โด่งดังทั่วโลก ความสวยที่ทำให้คุณสุขและเสียวสุดๆ ผาหำโหด
หันษาลันละลันลากระโดดลงน้ำให้ฉ่ำใจที่น้ำตกไทรทอง ออกไปกอดฟ้ากอดน้ำ วันเดียวเที่ยวหนำใจ ไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด
สำรองบัตรได้เลย 1,500 บาทสำหรับสมาชิกและ 1,700 บาทสำหรับบุคคลทั่วไป สอบถามเพิ่มเติม 0 2801 3211 ถึง 14
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
มาเลยเด็ก
เจอเธอ
มาเลย
ใจเต้นตูมตาม
ไอเรื่องของการซื้ออาหารเนี่ยนะ ลุงจันหนวดเขี้ยวเนี่ยถนัดนัก ไม่ต้องกลัวที่เนี่ยถิ่นลุงเอง
จริงอ่ะ
มาน้องภู
เจอเธอทำไมต้องซุ่ม
เดี๋ยววันนี้เราจะจับจ่ายอะไรดิเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ
เรื่องเงินไม่ต้องพูดถึง
ลุงจ่ายให้เหรอคะ
ไม่มีแน่นอน
ฉันก็คง
ไม่มีแน่นอน
เตรียมเล่น
ใจเย็นครับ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  ใจเย็นครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละเรามากันที่ตลาดตรงหน้าวัดมหาธาตุนะ
ใช่ค่ะ
แม่ค้าที่รู้จักลุงดีรู้จักดีรู้จักไหมรู้จักไหม รู้จักเห็นไหมรู้จักโอ้ยสบายอยู่แล้วครับครับมานี่เลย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  นี่มีปัญหาพี่มีปัญหาป่ะครับ มาไม่มีแล้ว เอาว่าไงกันวันนี้ เราจะมีอะไรซื้ออะไรกันบ้าง
เรามีที่เราต้องทำยำเจ้าสมุทรใช่ไหมคะก็มีหอมหัวใหญ่มะเขือเทศพริกขี้หนูขึ้นช่ายแครอทผักกาดหอมแล้วก็ อาหารทะเลรวมๆละค่ะ
โอ้ยเรื่องจิ๊บจิ๊บแถวนี้นะเอาวัดมหาธาตุอยู่ตรงเนี้ย วัดอยู่ตรงไหนวัดอยู่ไหนครับ
ตรงนู้นค่ะตรงนู้นค่ะ
อ๋อทางนี้จำซอยผิดโอ้ยถิ่นอยู่แล้วถิ่นอยู่แล้วถิ่นอยู่แล้วเอางี้
ถิ่นจำชื่อซอยวัดไม่ได้
แหมพลาดนิดเดียวเล่นเลยนะเล่นเลยนะ
จ้า
เอางี้น้องภู
ครับ
เมนูแรกอะไรบอกมาเลย
ยำเจ้าสมุทรครับ
ยำเจ้าสมุทรถ้ายำเจ้าสมุทรต้องมีปลาหมึก ปลาช่อนปลาดุก
ใช่
มี
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ไม่
ไม่ใช่ครับ
นั่น มันเป็นพวกทหารทะเลค่ะที่เราจะทำกัน
อาหารทะเลก็ปลาหมึกไงปลาหมึกไงปลาช่อนนี่ปลาดุก
ปลาหมึก ปลาช่อนไม่ใช่ครับ
ปลาดุกนี่ก็ไม่ใช่นะคะ
ปลาดุกก็ไม่ใช่นะคะนั่นมันยำปลาดุก
ปลาดุกก็ไม่ใช่
ก็รู้แต่ว่าไอ้ที่พูดเนี่ยคือไม่มีมีแต่ปลาหมึก
แล้ว
อะไรอีกอะไรอีกแมงกะพรุนโอ้ยนะเนี่ยรู้อยู่แล้ว
แมงกะพรุนเยอะแยะ
มันจะใช่เหรอครับ
จริงหรือเปล่า ใช่ไหมแล้วที่จดมาอยู่ไหนอะเมนูจดมาอยู่ไหน
อ๋ออยู่นี่ครับ
อันนี้เป็นแบบย่อๆนะคะแต่รู้สึกว่าจะผิดหมดเลยที่พูดออกมา
อ้าวเหรอ
ค่ะ
อ๋ออะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเลยอะไรบ้างอะไรบ้าง
ผิดหมดเลย
มันมีหอมหัวใหญ่ค่ะ
หอมหัวใหญ่
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
พริกขี้หนู
พริกขี้หนู
ขึ้นช่าย
และน้องภูอ่ะน้องภูมีอะไรอีก อ้าว
แครอท
มีแครอท
ย้ำเนี่ยย้ำเก่งเรื่องย้ำมากท่านผู้ชม
มีผักกาดหอมครับ
ผักกาดหอม
แครอท
แครอทประกาศหอมค่ะ
แครอท
ตัง
ไม่มีสบาทเลยอ่ะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีตัง
ออกให้หน่อยได้ไหมคะ
ครับผม
นะคะนะคะนะคะ
นะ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 
แล้วไม่มีตังโอ้ยตายตายตายแล้วท่านผู้ชมครับเอางี้ดีกว่าท่านผู้ชมก็พวกเราเนี่ยทีมงานของอะไรครับลุงภูอะไรครับทีมงานของ
วิดีโอกรุงธนครับ
อ๋อ นะครับเชฟกระทะเด็ก <laughs>
กระทะเด็ก
โดยน้องภูน้องภูชื่อจริงว่าอะไรครับ
พี่ภูครับ
อ๋อพี่ภูนะและน้อง
ชิซุกะชนันการค่ะ
ชิซุกะ
น้องดวงใจค่ะ
ครับผมและผมก็นายจันหนวดเขี้ยววันนี้พาเด็กๆกันมาที่ตลาดที่หน้าวัดมหาธาตุจังหวัด
เพชรบุรีค่
เพชรบุรี
เก่งมากเอาละ
ะ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะ
ถนนพระทรงค่ะ
ไปติดตามกันว่าเราจะไปซื้ออะไรเพื่อจะไปยำปลาดุกฟูใช่ไหม
โอ้ยไม่ใช่ยำเจ้าสมุทรค่ะ
ยำเจ้าสมุทรค่ะ
จำไม่ได้มันแก่แล้วอ่ะเอางี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเดินซื้อกัน
โอเค
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นจากอะไรก่อน
ต้องซื้อผักก่อน
ผักก่อน
ใช่ผัก
ใช่
อะไรยำต้องมีผักด้วยเหรอ
ก่อนค่ะ มีค่ะจะได้มีประโยชน์และโปรตีนมาช่วยเสริมสมองเราให้ฉลาดขึ้น
มีสิ คะ ใช่ค่ะ
โอ้โหเด็กสมัยนี้รู้มากจริงๆ
ใช่ค่ะ เชื่อไหมคะผักนี่ทำให้เรามีความสวยความงามได้นะคะผักพวกนี้
ใช่ ค่ะทำให้ผิวพรรณดี
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นมะเขือเทศค่ะ
อ๋อมะเขือเทศเป็นไงมะเขือเทศเป็นไงเนี่ยดูลุงกินมาเห็นไหมลุงกินมะเขือเทศมาเห็นไหมดูผิวดูผิว
ดำมากใช่ไหมคะ
ดำมาก <laughs> นี่เอาน้องภูวันนี้โดยเชฟน้องภูนะครับจะเป็นคนนำไปซื้ออาหาร หรือจะให้ลุงนำดี ถ้าลุงนำอะทุกอนูแถวนี้ <laughs> สบายอยู่แล้ว
แน่ใจนะครับ
แน่ใจวัดอย่างนี้ใช่ไหมวัดอะ
ไม่มั่วแน่นะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
วัดอยู่ไหนวัด
วัดอยู่ตรงนู้นค่ะ
วัดอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอครับ
เจ้าถิ่นจำซอยวัดไม่ได้นี่โอ้โห
ก็เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนที่น้ำมามันไม่เป็นอย่างนี้เมื่อสมัยตอนสัก400 ปีมันไม่เป็นอย่างนี้
โอ้
ตั้ง400 ปี
400 ปี
เยอะไปไหมคะ
โอ้ทำไมตกใจนี่ยังไม่ตกใจเลยไปเราไปเลยดีกว่าไป
จะเยอะไปไหมครับ
ไปค่ะไปเล
ไปเลยไปเลย
ทางไหนดีอะ
โอ้ทางนู้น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 
ทางไหน ทางนู้นใช่ไหมโอ้โหจำไม่ผิดเลยครับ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 
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับตามเรามาเลยครับท่านผู้ชมครับ
โดนพ่อไอเสีย
มาเลยลุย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 เลย
พ่อไอใส
สวัสดีครับโอ้โหนี่วัยรุ่นมีปัญหานี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มะม่วงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแถวเนี้ย
จริงด้วย
อ๋อ
มันเป็นฤดูหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
พี่ครับปลาหมึกอยู่ไหนครับ โอ้ปลาหมึกอยู่นอกโอ้ขยายขยายขยาย
อ๋อนั่นไงน้อง
ขยายแล้วขยายแล้วเพราะแต่ละปีเขาจะมีการสับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ
อืม
ขยายนี่ไงมะนาว ยำต้องใช้มะนาว
มีพริกด้วย
ใช่มีพริกด้วยโหครบรสเลย
มีพริกด้วย
นี่
เห็ดหูหนู
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
หูหนูเห็ดหูหนู
เห็ดหูหนู
อันนี้พริกอะไรครับเนี่ย
พริกขี้หนูค่ะ
พริกขี้หนูมีขี้แมวไหมลูก
ไม่
ไม่มีใช่ไหม
มันเป็นชื่อฮะมันเป็นชื่อ
เอากี่ขีดเอากี่ขีดเอากี่ขีดพริกอะยำเนี่ยต้องใช้เยอะไหมยำเนี่ย
ใช้ประมาณไหน
ประมาณ
ขีดเท่าไหร่คะ ขีดละ8 บาท
ขีดละ8 บาท
ขีดละ8 บาท
2 ขีดไหม
เอากี่ขีด
เอาไป2 ขีดแล้วกันค่ะ
เอา 2 ขีดเอา2 ขีด
เอาอันไหนอันนี้เนาะ
อันไหนยำอร่อยอันไหนยำอร่อย
อันไหนยำ
พริกแบบไหนที่ใช้ยำน้องภู
อะไรอะ
พริกขี้หนู
ขี้หนูไงค่ะอย่างนี้แหละ
ขี้หนูเป็นสีเขียวๆอะค่ะสีเขียวๆ
อันนี้พริกขี้หนูไหม อันนี้พริกอะไร
ก็พริกขี้หนู
พริกขี้หนูอันนี้
พริกเหมือนกัน
พริกหอม มีพริกหอมด้วยเหรอ
นี่
ก็ มะนาวต้องใช้ไหม
มะนาว
เผ็ดไป
มี
มะนาว
มะนาวมะนาวมะนาวกี่ยำเนี่ยต้องใช้มะนาวเยอะไหม
มะนาว ก็
4-5 ลูก
มะนาวขายยังไงคะ
พอควร
4 ลูก 20เอาไปตีเลือกลูกใหญ่ๆหน่อย
จริงๆจริงๆอ่ะขายใบละ5 บาทนะแต่ว่าเราลดแล้วเหลือ4 ลูก 20นี่โอ้แม่ค้าใจดีมากขอบคุณครับพี่
ได้แล้ว
มาอีกลูกนึงลูกนึง
โอ้ ลูกละ5 บาทแต่ลดแล้วเหลือ
อีกลูก นี่
4 ลูก 20เอาไปเลยลูกโอ้ยหาซื้อยาก
เอาเห็ดหูหนูป่ะ
ถูกด้วย พอไหม4 ลูกพอไหม
เห็ดหูหนูต้องใช้ไหม
เห็ดหูหนู
ใช้ค่ะยำต้องใช้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
ไหนบอกไม่มีตังค์ไง ไหนบอกภูไม่มีตังค์ไง เนี่ยเอานี่กี่ขีดครับอันนี้ขายไง
ขีดละ7 บาท
และตัวหายไปไหนมีแต่หู ตัวอยู่บ้านอ้าวแล้วไปตัดหูหนูมาแล้วหนูที่บ้านจะได้ยินอะไรไหมเนี่ย
เห็ดหูหนู
เอาหยิบเลยหยิบเลย
เขาเป็นชื่อของเขาค่ะ
น้องภูหยิบเลยน้องภูรู้เอาตังมาก่อนน้องภูมาตังก่อน
เฮ้ย
เอาตังไปไม่ใช่ขโมยนะคะ
ครับมันไม่ใช่ขโมยครับ
ให้แม่ค้านะคะ
เอากี่หูดีครับยำ
เอาใหญ่ๆนะพี่
ใหญ่ๆเลยนะ
เอาใหญ่ๆ
ขายคนเดียวขายดีไหมครับขายยังไงไหม
นี่เอาแบบกรุบๆอ่ะ
อันนี้กรุบๆ
ใหญ่สุดแล้ว
พอได้ไหม
เอากรุบๆ
ไม่เบื่อมั้งเหรอฮะขายของพวกนี้
เล็ก
ไม่เบื่อนะ
แต่แปลกดีอ่ะ หนึ่งยัง
พอยังช่างเนี้ยกี่ขีด
พอแล้วค่ะ
อะไรบ้างต้องการอะไรอีกผัก
ผัก
แครอทแล้วก็
กาดหอมผักกาดหอม ไม่กัดเขาไม่กัดเขาไม่กัด
ไปด้วยอ่ะ ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
หมา
หมา
สมัยก่อนไม่เคยมีอ่ะ
นี่มะเขือเทศ
นี่ไง สดๆเลย
หอมหัวใหญ่ตุ๊กตาไหม
หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่
นี่
ไปไหนอ่ะ
นี่ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่สุด
อยู่ใต้ล่างค่ะระวังนะคะ
ฮะ
อยู่ใต้เนี้ยค่ะลองก้มไปดูเลยค่ะ
ๆอยู่ใต้ล่าง
ระวังนะ
อยู่
อะไรต่อเอาอะไรต่ออะไรต่อ
มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศหอมหัวใหญ่
ไหนมะเขือเทศไหน เอายกมือไหว้ยังยกมือไหว้ยังยกมือไหว้ก่อนแล้วสาธุ
ไหว้ทำไมล่ะครับ
เพราะมะเขือกำลังเทศ
พอมะเขือเทศอยู่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เงี้ยว
โอ้โห
มะเขือเทศอย่างเดียวมันเป็นชื่อของมันนะคะ
อ่ะเอาซะเราเคิมเลย
เอากี่ลูกเอากี่ลูกน้องภู
ใครนะคะ
สอง
โลละ30โอ้โห ครึ่งโล
กี่ลูกโลอ่ะ พี่สาว อ้าวลองชั่งดูลองชั่งดู อ้าวลูกเดียวพออุ้ย
ใช่ที่ไหนเอาสามลูกก็ได้ค่ะ
สามลูกนะสามลูกเอาดูลูกสวยๆนะเดี๋ยวให้แม่ค้าเลือกเลยไหมเลือกวิธีเลือกมะเขือเทศเลือกยังไงครับพี่
อ่ะให้แม่ค้าดูก่อน
ดูสวยๆ อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งไออีกลูกหนึ่งขอบคุณมากครับ
เอาลูกไหนดีเอาลูกไหนดีช่วยเลือกหน่อย
ไหนก็ได้
โอเคสวย 10 บาทจ้ะ
มาทางนี้มาทางนี้เลยมาทางนี้เลย
ขอบคุณค่ะ
เราต้องการแครอทใช่ไหมคะ
แครอทค่ะ
ชิซุกะค่ะ
<laughs>
ขอบคุณนะคะ
ป้าอะไรนะ โอ้ทำไมของจองกับผมเลย ผมมิซูบิชิ
ยี่ห้อรถนะคะเนี่ย
เราเหลือตอนนี้เราเหลืออะไรบ้าง
นี่
แครอทครับ
เหลืออะไรอีก แครอทแครอทแครอทข้างหน้าข้างหน้า
แม่
นี่ไงแครอทนี่ไงนี่ไงนี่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 เลยนี่เลยแครอท
ผักกาดหอมด้วยนะคะ
แครอทอยู่นี่เลยแค่นี้เลยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ยนี่มันน้ำส้มค่ะ
น้ำมะนาว
เอ้ยน้ำมะนาวน้ำมะนาวค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะแครอท
อันนี้ทำไมมาสมัยนี้ตัวใหญ่ขนาดนี้เชียวเหรอ เนี่ย
นี่
อ๋อ
คือเห็ดอะไรคะนี่คือเห็ดอะไรคะ
รถเหรอ อ๋อนี่ไง
นี่ไงแครอท
นี่ไงนี่ไง
แล้วก็หอมหัวใหญ่ด้วย
ค่ะเอาไปแล้วค่ะ
เมื่อสมัยก่อน
อ๋อโอเค
กองทัพอยู่ได้เพราะแครอท ก็เอาปลูกแครอทแล้วเอาไปขายแล้วเอาเงินมาซื้อข้าวไง
อ้าว
ไม่มีอะไร แม่ค้าครับ
ใครขายคะ
แม่ค้า แม่ค้า
ย่อไปเป็นแม่ค้าดิย่อเป็นแม่ค้า
แม่ค้าอยู่ไหนอะ ไหนอะ เอาอยู่นี่เหรอเอาตายแล้วผมนึกว่าแม่ค้าหายไปไหนวะ
อ๋อแม่ค้าอยู่นี่
นั่นไงคะแครอทมี
แครอทแครอทแครอทไหนอะ
ค่ะแครอท
ขายยังไงคะแครอท
อันนี้ก็แครอทแต่หัวมันเล็กไปหน่อยใช้ไม่ได้
แล้วมันไม่ใช่แครอทมันพริกค่ะ
พริกค่ะ
จริงหรือเปล่าเนี่ยแครอท
จริงค่ะ
จริงเหรอ
สมัยนี้เด็กทุกคนรู้หมดค่ะ
ค่ะ
ไม่
แต่ลุงเนี่ยแหละครับ
เหลือแต่ลุง เอาแครอทครับ คุณป้า
ขายยังไงคะ
ขายยังไงคะ
เท่าไหร่
เหลี่ยมเหลี่ยมใหญ่
9 บาท
9 บาท
ไม่ต้องทอนใช่ไหม
ทอนค่ะ
ทอนค่ะเพราะให้แบงค์20
เท่าไหร่ครับ9 บาทไม่ต้องทอนเลยครับ
ทอน
ไม่ฮะเดี๋ยวจะขนไปอีกสัก3 ลูก <laughs> พอไหมเนี่ย1 ลูกเนี่ย
พอค่ะ
เขาไม่เรียกลูกแล้วเขาเรียกเป็นอะไรแครอทเรียกเป็นอะไรลูก
หัว
สรรพนาม
หัว
หนึ่งหัวหนึ่งหัว
ไม่เห็นมีหัวเลยเหรอคะ
หัวอยู่นี่ฮะ
อ๋อ
เอาเดี๋ยวชักเลย
แต่กระโดดแล้ว
ดูหรอ
ค่ะแล้วครับ
อะไรอีก
ผักกาดหอม
เอาไปแล้ว
ผักกาดหอมมาแล้ว
นี่เห็นไหมเห็นไหมเสร็จแล้วเห็นไหมเมื่อกี้นี่มองชิซุกะตาเยิ้มเลย
เฮ้ยสาวสวย
ไปด้วยดูหมาให้ด้วยนะกลัว
ขนาดกลัวนี่เดินนำหน้าเลยนะคะเนี่ย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างพวกเราเป็นไงบ้างวันนี้
เหนื่อยมากค่ะ
อ้าวก็บอกแล้วว่าตลาดที่เพชรบุรีของเราเนี่ยหน้าวัดมหาธาตุใหญ่มาก
ใช่
จนเดินกันไม่หวาดไม่ไหวบางทีหลงซอยก็มี
อ๋อใช่ค่ะ
เดี๋ยวน้องพูดเดี๋ยวครบไหม
ครบครับครบแล้วค่ะ
ลืมอะไรเปล่าลืมอะไรเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่ลืมแน่นะชิซุกะ
ไม่ลืมค่ะ
ลืมไหม
ไม่ลืมค่ะ
ลืมไหมลืม
ลืมแล้ว
ลืมตา เอางี้ท่านผู้ชม เราได้ของมาเรียบร้อยแล้ว เราจะไปทำกันในรายการ
ไอ้ยา
เชฟจูเนียร์อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพบกันข้างในเลยนะครับเอาไปเลยพวกเราไป
ไป
ครับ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 
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
ผมยังเป็นโสดจะมีใครโปรดเมตตาเป็นหนุ่มน้องใบ้านนาที่เข้ามาจากเพชรบุรี รักจริงจากใจ ไม่หลอกให้ช้ำหรือดีโปรดเมตตาปราณีให้พันนี้อยู่กลางว่างใจ รักจริงนะเจ้าไม่ใช่เย้าหยอกกัน จะมีสาวได้ช่วยสร้างฝันสร้างวิมานกับผมครานนี้จิตใจเมตตา เมตตาและปราณีลองอุ้มชูดูสิ โปรดให้ความเอ็นดู ผม เป็นคนไม่หลอก พะเนาพะนอ หลอกใครเขาก็ไม่เป็น เป็นคนซื่อๆซื่อด้วยความจำเป็น ไม่ใช่ล้อหลอกเล่นเนื้อเย็นโปรดจงเห็นใจ รักจริงหวังแต่งแม่แก้มแดงแม่หน้าใส ผิวพรรณน้องจังนวลใหญ่ยิ่งคิดแล้วใจมันลุ่มหลง เก็บใจไว้รอไว้รอแม่นวลอนงหากใจน้องมันคงปีหน้าตกลง แต่งเลย ผม เป็นคนไม่หลอก พะเนาพะนอ หลอกใครเขาก็ไม่เป็น เป็นคนซื่อๆซื่อด้วยความจำเป็น ไม่ใช่ล้อหลอกเล่นเนื้อเย็นโปรดจงเห็นใจ รักจริงหวังแต่งแม่แก้มแดงแม่หน้าใส ผิวพรรณน้องจังนวลใหญ่ยิ่งคิดแล้วใจมันลุ่มหลง เก็บใจไว้รอไว้รอแม่นวลอนงหากใจน้องมันคงปีหน้าตกลง แต่งเลย
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงธน